อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่เราได้มาพบเจอกัน ขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ ฟังคำอธิษฐาน ทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ที่จะ พวกเราทุกคนจะพร้อมใจกันอ่านพระคัมภีร์ในเวลาเช้า และ รับฟังคำ ป่าวประกาศของพระเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะสำหรับเวลานี้ขอให้พวกเราทุกคนคุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่ลูก ทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งต่อหน้าและลับหลังรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาปประทานความอิ่มใจให้กับลูกและทุกคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ ขอให้พระองค์เมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกๆคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และให้เรามา อ่านในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบแปดพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เรา สดุดีบทที่หนึ่งร้อยข้อสี่จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการขอบพระคุณและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์อาเมนให้เรามา ฟังในคำป่าวประกาศ ของพระเจ้านะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในข้าพเจ้า ตั้งแต่วันแรกเมื่อข้าพเจ้าเข้ามาเชื่อวางใจในพระคริสต์ข้าพเจ้าได้ รับการประทับตาไว้ในพระองค์ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามที่ทรงสัญญาไว้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ใน ข้าพเจ้า และจะทรงอยู่กับข้าพเจ้าตลอดไปพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ เป็นมัดจำค้ำประกันว่าข้าพเจ้าได้รับมรดกจากพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทาน ฤทธิ์อำนาจแก่ข้าพเจ้าในการเป็นพยานข้าพเจ้าจึงกล่าวพระวจนะของพระเจ้าด้วยใจกล้าโดยผ่านทางพระวิญญาณพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพเจ้าไปสู่ความจริงทั้งมวล พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพเจ้าในยามที่ข้าพเจ้าอ่อนกำลังและช่วยให้ข้าพเจ้า อธิษฐานตาม พระประสงค์ของพระเจ้าข้าพเจ้าอธิษฐานในพระ ในพระวิญญาณในทุกโอกาส ด้วยการอธิษฐานและการวิงวอนในทุกรูปแบบ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงถวายเกียรติสิริ แด่พระเยซูในข้าพเจ้าความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของข้าพเจ้าโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาเข้ามา ในชีวิตของลูกทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระคริสต์ ได้รับการประทับตาไว้ ในพระองค์ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่กับลูกทุกคนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในลูกคนทุกคนตลอดมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงค้ำประกันว่าลูกทุกคนได้รับมรดกของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทานฤทธิ์อำนาจแก่ข้าพเจ้าในการที่ข้าพเจ้าเป็นพยาน ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ ทรงเมตตาช่วยเหลือ ลูกๆทุกคน โดยการผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นำลูกทุกคนไปสู่ความจริงทั้งมวลพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ พวกเราทุกคนในการอ่อนกำลังและช่วยให้ ลูกทุกคนได้อธิษฐานตามพระประสงค์ของพระองค์ พระบิดาทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนเมื่อเราอธิษฐานทูลขอในสิ่งใดก็แล้วแต่ พระองค์ก็จะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่พวกเราทุกคนพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงถวายเกียรติแต่ ถวายเกียรติสิริแต่พระเยซูในลูกทุกคนทำให้ลูกทุกคนประสบความสุขความสำเร็จความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของลูกๆทุกคนลูกๆทุกคนจึงได้ประสบความสุขความสำเร็จตลอดมาลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นทรงเมตตาต่อลูกและเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุขพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตา สถิตอยู่กับลูก อวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินปัญหาต่างๆในชีวิตของลูกครอบครัวของลูกที่จะไม่มีอุปสรรคและปัญหาใดๆขอพระองค์ทรงเมตตานำพาพี่น้องลูกหลานของลูกทุกคนที่จะเข้ามาอยู่ในไฟของพระองค์ที่ทุกคนจะร้อนแรงไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเชื่อมั่นและเห็นความอัศจรรย์ของพระองค์ที่ลูกของลูกทุกคนจะได้เดินไปกับพระองค์ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงใช้ลูกๆทุกคนให้เป็นผู้ป่าวประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์แบ่งปันพระพรของพระองค์ให้ทุกคนที่มีความทุกข์ให้พ้นจากความทุกข์พ้นจากการเจ็บไข้ได้ป่วยพระองค์เจ้าข้าพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาทดแทนพระคุณนั้นยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอมอบถวายชีวิตของลูกทุกคนที่มีเหลืออยู่เป็นที่รับใช้ของพระองค์ตลอดไปพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดใช้ลูกๆทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกทุกคนอยู่ที่นี่อยู่กับพระองค์พระองค์ทรงโปรดเมตตาใช้ลูกเถิดพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ